น้ำยาทายางดำสูตรนี้ทำเองใช้ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่อยากจะมีน้ำยาทายางรถยนต์นะครับทำให้ยางสีดำติดทนนานนะครับดูรถสวยใสตลอดนะครับวันนี้นะผมมีวิธีการทำน้ำยาทายางดำนะครับใช้เองเนาะสูตรนี้ดีมากๆเลยนะครับอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้คืออย่างแรกคือน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับสองน้ำอัดลมนะครับสามซันไลท์ใช้เพียงสามอย่างนี้นะครับแต่ในคลิปเนี่ยผมจะนำน้ำยาทายางดำนะครับแบบสเปรย์ของยี่ห้อกิวี่ที่เขาว่าดีกันนะครับมาทดสอบคู่ด้วยกับน้ำยาทายางดำนะครับจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทราคาแบบถูกๆเนี่ยมาทดสอบกันว่าทำเองแล้วก็แบบสำเร็จรูปแบบราคาถูกนะครับแบบไหนจะติดทนนานยางสีดำเงางามกว่ากันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเริ่มต้นนะครับเราจะเทน้ำอัดลมเข้าไปก่อนเนาะในปริมาณตามนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยปริมาณของน้ำอัดลมจะอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอ่าน้ำอัดลมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของของขวดเนาะอันนี้เราก็สามารถใช้ขวดเป็นขวดตามขนาดที่เราต้องการได้เลยอันนี้ผมก็ใช้ขวดอ่าขวดน้ำดื่มเจ็ดบาทนะครับอ่าตัวนี้เนาะขวดน้ำดื่มเจ็ดบาทเราจะใส่น้ำอัดลมเข้าไปครึ่งหนึ่งก่อนหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปอีกหนึ่งในสี่ของขวดนะครับนะประมาณนี้เนาะเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับอ่าเป็นสี่ส่วนน้ำอัดลมสองส่วนนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งส่วนและน้ำยาล้างจานอีกหนึ่งส่วนนะครับตามนี้เลยนะอ่าค่อยๆใส่ทีละอย่างนะครับหลังจากใส่ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการเขย่านะครับเขย่าเพื่อให้ส่วนผสมต่างๆทั้งสามอย่างนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำอัดลมแล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับเข้ากันเนาะจะผสมแบบไหนก็ได้นะครับจะเอาความสนุกอย่างที่ผมทำก็ได้เนาะสามารถที่เขย่าได้เลยนะครับแต่ระวังนิดนึงนะครับตอนเปิดอาจจะมีฟองล้นนิดนึงอาจจะต้องหาขวดที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเนื่องจากอะไรน้ำอัดลมเนี่ยมันมีแก๊สหรือว่ามีมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วเนาะอาจจะตอนเขย่าเนี่ยทำให้เกิดฟองขึ้นมาก็ได้นะครับแบบนี้เนาะอาจจะต้องมีขวดใส่ขวดที่มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงอันนี้ผมลองทำคร่าวๆนะว่าเฮ้ยมันทำได้จริงหรือเปล่าหลังจากนั้นนะครับอ่าผมจะทดสอบแบบนี้ก็คือผมจะใช้ล้อยางที่ผมทำความสะอาดแล้วเนี่ยแปะเนาะแปะครึ่งนึงเลยนะครับส่วนครึ่งนึงผมจะใช้น้ำยาที่ผมทำการผสมเนี่ยเปรียบเทียบนะครับคู่กับน้ำยาสำเร็จรูปและน้ำยาจากร้านยี่สิบบาทเนี่ยที่มันถูกๆเนี่ยมันจะเป็นผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนนะครับอ่าเริ่มต้นเลยนะครับเราจะทำการเนาะอ่าเทน้ำยานะครับใส่กับฟองน้ำนะครับฟองน้ำนี่ฟองน้ำทั่วไปเลยนะครับฟองน้ำสำหรับทายางดำได้เลยอ่าเทลงไปแบบนี้เนาะอ่าแล้วลองเช็ดดูนะครับว่าทาไล่ทาครึ่งนึงเลยนะอ่าลองดูนะครับว่าทาแล้วนะครับน้ำยาของที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าหลังจากนั้นเนาะก็ทาทิ้งไว้นะครับอ่าลองทาอีกสักรอบนึงนะครับอ่าทาอีกสักรอบนึงทิ้งไว้ดูนะนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเทียบกันนะเราจะใช้น้ำยาสำเร็จรูปแบบโฟมสเปรย์ยี่ห้อกิวี่นะอ่าตัวนี้นะครับฉีดเนาะอันนี้ก็ง่ายนะครับหาซื้อง่ายแต่ราคาก็แพงนิดนึงอาจจะประมาณร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้เนาะอ่าแบบนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นนะมาดูกันนะครับรอให้ มันเซ็ตตัวนิดนึงเดี๋ยวมาดูกันนะครับของกิวีอาจจะใช้อาจจะใช้ฟองน้ำเนาะในการเช็ดซับค่าโฟมออกนิดหน่อยนะครับอ่าทีนี้เรามาดูกันใกล้ๆนะครับนี่นะครับอ่าน้ำยาที่เราผลิตเองนะครับมันจะออกเป็นสีไม่ได้เงามากเนาะมันจะช่วยให้ยางเนี่ยเป็นสียางจริงๆนะครับมันไม่ดูไม่หลอกตานะครับส่วนของกิวีเนี่ยมันจะมีความมันเงานิดนึงเนาะอ่าจากตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีความดำขึ้นมานิดนึงอันนี้ให้เปรียบเทียบเลยนะว่าทำเองกับที่ซื้อสำเร็จรูปนะครับแบบไหนดีกว่ากันเนาะอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากเป็นแบบไหนถ้าอย่างผลิตเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้เยอะๆทำได้หนึ่งครั้งเนี่ยใช้ไปเลยได้หลายหลายรอบเลยนะครับแต่กิวีเนี่ยอาจจะหนึ่งกระป๋องเนี่ยอาจจะฉีดได้แค่หนึ่งรอบหรือว่าสี่ล้อเท่านั้นเองนะครับนะประมาณนี้ทีนี้ผมจะมาเทียบกับน้ำยาสำเร็จรูปนะครับราคายี่สิบบาทนะตัวนี้จากร้านร้านทุกอย่างยี่สิบบาทเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเทียบกับน้ำยากิวีเนาะอ่านี่ผมอยากเทียบเพราะว่าเราดูแล้วนะกิวีเนี่ยของเขาดีกว่าจากที่เราผลิตเองนะครับอ่าเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นเนาะก็เช็ดนะครับทำความสะอาดนะนะดูนะครับเรามาดูซูมใกล้ๆนะครับอ่าถ้าดูตรงนี้เนาะคุณภาพนะครับจะบอกว่าใกล้เคียงกันน้ำยายี่สิบบาทเนี่ยมันมีความฉ่ำมากกว่าแต่เรื่องของความทนทานผมไม่สามารถบอกได้นะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่ามันถ้าปล่อยไว้นานนะครับมันจะเป็นแบบไหนเนาะอ่าให้เราดูแบบนี้เลยนะครับผมจะเปรียบเทียบตรงนี้นะอ่ากิวีกับยี่สิบบาทเนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกันราคายี่สิบบาทมีความฉ่ำมากกว่าแต่ที่เราผลิตเองนะครับมันจะให้เหมือนเป็นยางธรรมชาติเนาะมันจะไม่มีความเงานะครับอ่าความเงามันจะน้อยนะครับอ่าแต่มันจะได้เรื่องของความสะอาดนะครับนะประมาณนี้มันจะดูไม่หลอกตานะครับให้เพื่อนเห็นตรงนี้เนาะครับเบื้องต้นก็ทำให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าสูตรวิธีการทำน้ำยาทายางดำเนี่ยแบบวิธีการใช้เองนะ ดี ไอ วาย นะครับด้วยส่วนผสมง่ายๆเลยที่หาในบ้านเลยเนาะอาจจะไปจิกนะครับไปจิกน้ำยาปรับผ้านุ่มของภรรยามาไปไปเอาน้ำยาล้างจานนะครับในห้องครัวนะครับรวมถึงไปแอบเอาน้ำอัดลมของลูกในตู้เย็นนะครับอุปกรณ์พวกนี้หาได้ง่ายๆนะใครที่มีอยู่แล้วบอกเลยว่าทำได้เลยสบายๆถ้าอยากทำเล่นๆนะอ่านี่เห็นไหมผลลัพธ์หลังจากที่ผมได้ลองไปใช้นะครับเนาะอ่าผลลัพธ์ที่ลองไปใช้นะครับก็จะเห็นว่าอ่าเราจะเห็นว่าของกิวีนะครับมันมีความเงาติดทนนานมากกว่านะครับอ่าบทสรุปประมาณนี้ก็คือถ้าทำเองนะครับมันประหยัดงบเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้เพิ่มเติมเนาะอ่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้เพิ่มเติมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง USEDCAR Channel By ตลาดรถคุณภาพไว้ด้วยนะครับผมวันนี้แบงค์ตลาดรถคุณภาพนะครับก็ฝากเคล็ดลับดีๆในการทำน้ำยาทายางดำไว้ใช้เองนะครับโดยอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านเนาะประมาณนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ